สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเมนูที่ทำไว้ทานที่บ้านหรือพกพานะคะนำไปทานนอกบ้านก็ได้ค่ะ หากเราทำทานเองได้นะคะ เราก็จะนับปริมาณคาร์โบไฮเดรตแล้วก็แคลอรี่ได้ค่อนข้างแม่นยำขึ้น ซึ่งคนที่เป็นเบาหวานที่จะต้องฉีดอินซูลินนะคะ ก็จะได้ฉีดสมดุลกับสิ่งที่ทาน เมนูนี้ค่ะยังมีไฟเบอร์นะคะ หรือใยอาหารสูงอีกด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะแซนด์วิชไข่ม้วนมันฝรั่งค่ะกับปุ๋มค่ะ ปุ๋มเป็นเบาหวานมา 20 กว่าปีค่ะ และพยายามหาวิธีการที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นนี้ให้สมดุลที่สุด อยากแบ่งปันประสบการณ์ของตนเองนะคะ ในแง่มุมต่างๆ ที่นี่ค่ะ carbpordee เมนูนี้นะคะจะประกอบด้วยส่วนผสมทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ เราจะทำทีละส่วนแล้วเราก็นำมาประกอบร่างในตอนสุดท้ายเริ่มต้นจากนะคะ ส่วนผสมไส้มันฝรั่งค่ะ บดไส้มันฝรั่งนะคะ บดตอนร้อนๆค่ะจะทำให้มันละเอียดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่มายองเนสลงไป ลองดูข้อมูลทางโภชนาการของมายองเนสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ให้คาร์โบไฮเดรต 1 กรัม ปุ่มใช้ 2 ช้อนโต๊ะก็คือ 2 กรัม จากนั้นปรุงรสค่ะด้วยพริกไทยนะคะ เกลือป่นค่ะ ถ้าหากเราชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกป่นไปสักหน่อยนึงตามที่เราชอบนะคะ จะเหมือนกันค่ะนะคะ ต้องใส่นมลงไปด้วย ดูข้อมูลทางโภชนาการข้างกระป๋องเช่นเดียวกันนะคะ ว่า1หน่วยบริโภคมีเท่าไหร่ แล้วเราก็มาหารเทียบเป็นบัญญัติยางในปริมาณที่เราใช้ไปนั่นเองนะคะ นมปุ่มใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เทียบบัญญัติยางมาเลยนะคะ เราจะทำลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่เรานับคาร์บกับทุกๆสิ่งเลยที่เราอ่านข้อมูลทางโภชนาการ แล้วเราก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมส่วนผสมของซอสแซนด์วิชค่ะ แตงกวาดองนะคะ แล้วก็มายองเนสนะคะ น้ำผึ้ง แล้วก็มะนาวค่ะ ปรุงรสพริกไทยสักหน่อยให้หอมๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนผสมของซอสแซนด์วิช ต่อไปค่ะ ส่วนผสมของแผ่นไข่สำหรับที่เราจะนำไปม้วนนะคะ เอาแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ มาผสมกันกับน้ำ เราพยายามให้เหลวหน่อยนะคะ จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ตีนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำส่วนผสมของไข่นี้มากรองค่ะ เรียบร้อย ไปตั้งไฟค่ะนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยค่ะนะคะ เช็ดน้ำมันนะคะ ให้ทั่วกระทะเลย ขอบๆด้วยนะคะ เราจะแบ่งส่วนผสมของไข่เนี่ยนะคะ ให้ทำให้เป็น2แผ่นนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น เรากลิ้งนะคะ กลิ้งให้ทั่วนะคะ แล้วก็เมื่อสุกแล้วกลับด้าน ปุ๋มได้2แผ่นค่ะ เพราะปุ๋มจะทำ2ม้วนนะคะ แซนด์วิช 2 ชิ้น หั่นผักต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ที่เราชอบนะคะ จะเป็นผักเหมือนปุ๋มนี่ก็ได้ละค่ะ หรือว่าจะเป็นผักที่เราชอบก็ได้นะคะ ปุ๋มชอบผักสลัดนะคะ แครอท แรดิช หัวหอมใหญ่ มะเขือเทศนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างหั่นเตรียมเอาไว้ค่ะ จากนั้น เราก็เอาแผ่นไข่นะคะ หั่นค่ะนะคะ เรียกว่าหั่นแผ่นไข่ตรงขอบเนี่ยนะคะ ตัดแผ่นไข่ตรงขอบออกนะคะ แล้วก็เท ส่วนผสมของซอสแซนด์วิชลงไปนะคะ ทาลงไปค่ะ แล้วก็ทาส่วนผสมของไส้มันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นอะโวคาโดก็ได้นะคะ ถ้าเป็นอะโวคาโดนี่เรียกว่าเราไม่ต้องนับคาร์โบไฮเดรตของส่วนผสมในส่วนนี้เลยนะคะ จากนั้น เกลี่ยให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วก็เรียงค่ะนะคะ จัดเรียงผักต่างๆที่เราชอบลงไป ผักค่ะ ให้ไฟเบอร์หรือใยอาหารค่อนข้างสูงมากๆเลย ทุกมื้ออาหารของเราค่ะ ควรมีผักนะคะ เป็นส่วนประกอบของทุกๆเมนูที่เราทาน ซอสมะเขือเทศค่ะ ปรุงรสลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 4 กรัมค่ะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ไปเท่าไหร่เราก็นับไปค่ะนะคะ คูณ 4 ไปนะคะ โรยด้วยธัญพืชต่างๆที่เรามีค่ะ งาขาว งาดำ งาขี้ม่อน หรือว่าถั่วอะไรต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ เนื้อสัตว์ลงไป ผมใส่ทูน่า หรือถ้าหากว่าใครมีเนื้อไก่เนื้อปลาใส่ลงไปก็ได้ ม้วนค่ะ ม้วนให้แน่นๆนะคะ อย่าให้หลวม ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาเราหั่นมันจะร่วงหลุดออกมาง่ายนะคะ อันนี้นะคะ ผมจะ เอาสมมติผมเอาไปทานนอกบ้านนะคะ ผมก็ห่อกระดาษเอาไว้นะคะ ทีนี้ค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดที่ผมทำเนี่ยผมจะทำเป็นม้วนยาวๆอย่างเงี้ยนะคะ แซนด์วิชม้วนยาวๆเงี้ยได้2เส้นนะคะ ลองดูนะคะเราห่อเหมือนโรตีเลยนะคะ โอ้เป็นยังไงบ้างคะ อิ่มนะคะเนี่ยเอาแค่เส้นเดียวม้วนๆเส้นเดียวนะอิ่มมาก เวลาทานค่ะ ถ้าเราเอาไปพกไปนอกบ้านนะคะ ทานเหมือนโรตีเลย อร่อยมากเลยค่ะ มีความเผ็ดนิดๆนะคะ และนี่คือแซนด์วิชไข่ม้วนมันฝรั่งค่ะ มาค่ะ มาดูปริมาณคาร์โบไฮเดรตและแคลอรี่นะคะ ของเมนูนี้กันค่ะ ปุ๋มแบ่งส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดเป็น 3 ส่วนนะคะ ลองดูตามนี้ได้เลยนะคะ เราจะพบว่าคาร์โบไฮเดรตที่นับนะคะ มากๆก็คือมันฝรั่งบดนั่นเอง แล้วก็รองลงมาก็คือน้ำผึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นมันฝรั่งบดนี้นะคะ ถ้าเราหาวัตถุดิบอื่นนะคะ มาทดแทนเช่นอะโวคาโดบดนะคะอะโวคาโดบดเนี่ยนะคะ เป็นเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอะโวคาโดมาแทนนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่นับคาร์โบไฮเดรตน้อยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ส่วนน้ำผึ้งค่ะ ถ้าหากว่าเรา ลดปริมาณนะคะลงได้นะคะ ให้หวานน้อยลงไปกว่านี้หน่อยนะคะ หรือไม่ใส่เลยนะคะ เราก็ยิ่งไม่ต้องนับคาร์โบไฮเดรตจากน้ำผึ้งเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ พอทำออกมาแล้วได้แซนด์วิชไข่ม้วนยาวๆเนี่ยนะคะ 2 เส้นค่ะนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่ได้ทั้งหมดคือ 54 กรัม ส่วนแคลอรี่นะคะ หรือพลังงานก็ตามนี้เลยค่ะ มาดูค่ะระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เมื่อปุ๋มทานตอน 9:10 น.นะคะ ฉีดอินซูลินนะคะ เมื่ออาหารที่ทานไปนะคะ ดูดซึมเข้าร่างกายกราฟค่อยๆขึ้นค่ะนะคะ เราจะพบว่าเส้นกราฟเนี่ยไม่ขึ้นแบบพุ่งปรูดปราดนะคะ จะค่อยๆขึ้นและค่อยๆลงมานะคะ จุดพีคนะคะอยู่ที่ประมาณ 120 นะคะ แล้วค่อยๆดิ่งลงมา จะสังเกตว่าตั้งแต่ทานจนดิ่งลงมาเนี่ยจะกินเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าน้ำตาลลองเริ่มต้นของเราเนี่ยเป็นน้ำตาลที่พอดีพอดีนะคะ อาจจะทำให้น้ำตาลต่ำลงได้นั้นเราก็อาจจะเตรียมนมสักกล่องหนึ่งค่ะ หรือว่า น้ำผลไม้กล่องเล็กๆนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำตาลต่ำได้นะคะ เรียบร้อยค่ะในเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่น่าสนใจทีเดียวนะคะทำออกไปทานพกพาไปทานที่นอกบ้านได้ด้วย ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับเมนูหรือเรื่องราวต่อๆไปกับปุ๋มแล้วก็carbpodeeค่ะสำหรับคลิปนี้ไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ